สวัสดีครับอยู่กับช่องชายหล่าครับ มาบัง JCB คนนะโอ้เจ้าอ้นครับรออยู่เลยวะ
เฮ้ยรอนะ
เป็นตามีปลาวะไม่ใช่ คุณเนาะขับลงมาเลยเนาะ
เราต่างหินก้อนนี้
ประสบการณ์ดีเลยนะ
เราสิสามสิบปีแล้วนะ
ฮะ
สามสิบปีแล้วเราขับมาเนี่ย ตอนนี้เราตักออก
ผมรถไถครับคุณนะ แปดแปด
เอาผสมท่าบอกก่อน
ก็ห้า คุณนะเป็นเอิ้นแล้วอ้น
ว่านี่มันเป็นห้างมันยัดขึ้นมันหลุดก็พอมันเกิดการเกิดการคนเป็นห้างไง
ฮะ มันเร็วนะ
เออมันเร็วหด มันบ่ค่อยสะดวกให้ไหม ระดับมันเนี่ยให้รถอีกมันเนี่ยเนาะ
ให้เด็กมันเร็วมันฟาดผมว่า
เออฟาดมันเป็นแต่หักไหม
เอาอ้นลงไปหาด้วยอ้น
คนลงมาหาดูบอกให้
เพิ่นว่า นี่นี่นี่ครับเมื่อคนต่อไป เบิ้งไงครับพุ่นอะเบิ้ง
ว่าไป
<laughs> ผู้ผู้เป็นตะคือนะ
ขอโทษขอโทษตา ตาตาผมพันแน่
ฮะ บอกว่าอ้นเป็นตะคือนะผู้ขับ เพราะมันได้ทวงอย่างน้อยนะ
บ่ต้องใส่ขาค้ำยาก
มันบ่เดิงดับเดิงดับไปนะฮะ
บ่ต้องใส่ขาค้ำยาก อย่างมันแปะลง
<laughs>
ดินเลย
ยวบยวบลงพอดีนะ
ห้องอยู่ดินพอดีบ่ได้เลี้ยงไปไหนนะ
เบิ่งมุมไหม ดับยูทูบเบอร์ครับ เออหัวหน้างานไปให้ยกมือได้หัวหน้างานครับ <laughs> มาคุมงานเอง <laughs> กูดังเขา กองดินไว้นะ เฮ็ดทางขึ้นเออลงไปเสยวะ แม่นอนนี่เลยวะประสบการณ์ สามสิบปีครับ เข้าหา JCB เนาะ รถอเนกประสงค์ โอ้ ไล่ก้อนหินให้ ฝนตกครับเมื่อคืนครับ ลงมาไล่ครับ อ้นครับ สุดยอดครับ ครับรอบๆครับ ดินชุ่มๆนะครับ ตอนฝนตก ฮะ ยังก็
เรามาฝันนิดหน่อยไหม
อ่า โยบ ไล่ดินไปเนาะ ไล่ขี่หินไปหินคลอง